แล้วเราเก็บตัวจริงไว้ยังไงล่ะฮะก็เมื่อกี้บอกว่าอยู่ว่าเราเป็นคนขายใช่ไหมสำเนาเก็บไว้ยังไงตัวจริงเก็บไว้ยังไง
อือหือ อ่าฮะก็เขาไม่เอาแต่เรามีหน้าที่ต้องออกตัวจริงก็เก็บไว้ที่เราตัวสำเนาก็เก็บไว้ที่เราเขาไม่เอาเองเติมน้ำมันเสร็จแล้วเขาก็กลับไปใช่ไหมคะบางทีพนักงานเซเว่นอย่างเงี้ยไม่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าพอเรากดที่เครื่องรับเงินสดปุ๊บเนี่ยมันจะออกใบกำกับภาษีทันที
เออมันเรื่องของเขาเขาไม่เอา อันนี้ต้องมาขยายความไหมฮะว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อหรือแบบเต็มด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีในหัวข้อถัดไปแต่จะกำลังเท้าความอยู่ว่าพนักงานเซเว่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเวลาเขารับเงินปุ๊บเขาจะกดเข้าไปในเครื่องรับเงินสดเครื่องตัวเนี้ยมันจะออกแต๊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 กเป็นใบกำกับภาษีออกมาเลย
อ่า อ่าอย่างย่อ
อย่างย่อเป็นใบกำกับภาษีอาจจะเป็นแบบเต็มแบบย่อไม่สนใจมันคือใบกำกับภาษีพนักงานเซเว่นก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการลืม พนักงานที่ร้านกาแฟก็เหมือนกันขายกาแฟอย่างเงี้ยเวลารับเงินก็คีย์เงินเข้าไปในเครื่องรับเขาเรียกว่าเครื่องบันทึกการเก็บเงินสดเนี่ยเครื่องตัวเนี้ยมันก็จะทำหน้าที่ออกใบกำกับภาษีทันทีแต่ปัญหามันจะอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
อ้าวทำไมอะฮะเพราะน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันมีเครื่องรับที่เป็นเงินสดแบบนี้ไหมคะมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันจะเกิดที่ปั๊มน้ำมันละลืมบ้างอะไรบ้างเขียนถูกถูกผิดผิดบ้างเพราะมันไม่ได้ออกจากคอม
อ๋อมีสิทธิ์จะลืมได้เพราะเราเป็นคนนะ
อืม ใช่สิคะอาจารย์
มีสิทธิ์มีสิทธิ์จะลืมได้อยู่แล้วอ่ะแล้วยังไงฮะ
โอ้ตอนนี้ร้อนหงุดหงิดมากเลยก็อาจจะลืม
อ่า
อ่าคราวนี้เนี่ยปัญหาจะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้วว่าจะลืมการออกใบกำกับภาษีเนี่ยถ้าเกิดลืมเนี่ยให้เรารีบรู้ตัวทันทีเลยนะว่าลืมแล้วก็กลับไปออกในเดือนนั้นห้ามข้ามเดือน
แล้ว แล้วจะมีใครรู้ล่ะฮะว่าเราลืม
เออ
ถ้าเกิดผมลืมจะมีใครรู้ว่าผมลืมบ้าง
มันก็มีนะครับเพราะมันขายผ่านเครื่อง POS นะครับ
หมายถึงไงคะ
น้ำมันก็มีนะครับเพราะว่ามันต้องขายขายผ่านเครื่อง POS เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ปริ้นเป็นใบเสร็จออกออกมาแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นลูกค้าขอคือมันมันก็ปริ้นออกมาคือจริงๆแล้วเวลาขายทุกทุกอย่างมันขายขายผ่านเครื่องบันทึกเงินเงินสดอยู่แล้ว
อืมก็เท่ากับว่าอ่าใบกำกับภาษีเนี่ยมันออกของมันอยู่แล้วแบบอย่างย่อเพียงแต่ปัญหาตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการออกแบบเต็มรูปแบบที่เราต้องเขียนมือ
ถูกต้องครับใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วคราวนี้ตอนที่เราเขียนมือเนี่ยมันยันกับใบกำกับภาษีอย่างย่อเนี่ยปัญหาว่ามันยันไม่ได้บางที
อ่ะ
ว่าเป็นใบไหน
ใช่ครับใช่
มันอาจจะเกิดการยื่นภาษีซ้ำ
อ่า
อืม
อ่าข้อมูลใหม่
ว่ามันอาจจะมาจากหัวจ่ายใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าว่ามันออกจากหัวจ่าย
เราต้องถามข้อมูลเขาก่อนไงเออ เออใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมออกจากหัวจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็คือการออกใบกำกับภาษีที่เป็นแบบเต็มรูปแบบที่เขามาขอ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยยื่นภาษีผิดได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานหน้าปั๊มทุกคนก็จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ กฎหมายมันเปลี่ยนใหม่
อ่าสรุปสรุปแล้วพนักงานในเซเว่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ได้มี
เพราะเขาออกใบกำกับภาษีย่ออยู่แล้วตลอด
ใช่ใช่ แล้วการออกแบบเต็มของพนักงานเซเว่นถ้าเกิดลูกค้าขอแบบเต็มรูปแบบเราออกยังไงคะออกจากคอมหรือออกจากจากที่ไหนเอ่ย ออกจากในคอม เพราะฉะนั้นก็จะเอาใบกำกับภาษีอย่างย่อ มาแปะกับใบกำกับแบบเต็มรูปแบบว่าเนี่ยจับคู่มันว่าเป็นชุดเดียวกัน แต่ปั๊มน้ำมันจะไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะไอ้ตัวที่เป็นอย่างย่อมันไม่ได้วิ่งออกมา มันเก็บจากหัวจ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะไปจับคู่กันแบบนี้มันลำบากใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แต่มันก็ออกออกมาเหมือน
ออกเป็นใบเล็ก ๆ มาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วเก็บอันนี้ไว้ยังไงอะคะ แล้วเราทุกครั้งสมมุติว่าเวลาที่เราออกใบกำกับภาษีอย่างย่อมาแล้วเนี่ย ก็คือออกจากหัวจ่ายมาเวลาเราเติมน้ำมันมันจะวิ่งออกมา
ก็คือว่าอย่างพวกเซเว่นอเมซอนอย่างเงี้ยคือเวลาที่ชำระเงินปุ๊บเนี่ยใบกำกับคือก็จะออกเลยแต่อย่างของของปั๊มเนี่ยคือจะออกก็ต่อเมื่อลูกค้าเรียกก็คือว่ามันจะเป็นมันในเครื่องอะมันจะเก็บเป็นใบไว้คือมันจะเก็บเป็น record ไว้ว่าเลขเลขที่นี้เติมน้ำมันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ไปแต่คือที่มันพิมพ์กันไม่ได้คือว่าแบบแบบเต็มอ่ะคือเราเป็นคนเขียนอย่างเซเว่นก็คือออกจากคอมอเมซอนก็คือปริ้นออกจากคอมเลยแต่ว่าของเนี่ยน้ำน้ำมันอ่ะเราเขียนเอง ก็คือเราก็ไม่ได้มาแนบกัน
อ่าแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาใบเล็ก ๆ ที่ว่ามันเก็บเอาไว้เนี่ยเอาออกมา แล้วก็มาแนบกับใบเขียนเอง
ได้ครับ ได้คือจริงๆถ้าเกิดว่ามีคนออกอย่างนั้นอ่ะมันก็แนบแนบแนบกันให้ไป
อ่าฮะ
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่มีคนแม็กแนบคู่เหรอคะ
ก็มีนะครับก็คือก็แม็กแนบพูดแต่คือเหมือนเหมือนกับว่าความหมายคือว่าก็ออกผ่านเครื่องบันทึกเงินสดเหมือนกันก็คือว่ามีใบกำกับภาษีอย่างอย่างย่อเหมือนกันเพียงเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ปริ้นให้ทุกคน
อ่า
อือหืออืมก็เหมือนลักษณะก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวเต็มเนี่ยแค่ออกด้วยมือเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้จะมีโอกาสพลาดได้ไหมฮะว่าไม่ออกก็มันก็มีอยู่แล้วมันก็มี
โอ้ครับมีครับ
มีตรงไหนฮะตรง
ก็คือว่าคนส่วนน้อยที่ว่าจะขอนะครับนอกจากบริษัทเท่านั้นน่ะส่วน ก็คืออย่างพวกใบอย่างย่ออย่างเงี้ย
ครับ
น้อยคนที่ขอนะครับเพราะคนส่วนมากคือก็ไม่ไม่ค่อยรับ
อ่า
มันจะมันจะแตกต่างจากที่ว่าเป็นร้านร้านกาแฟคือแบบว่าบังคับให้เลยพอคือคุณคุณจ่ายเงินคือมีใบเสร็จให้เลยแต่อย่างเนี้ยคือมันมันจะไม่ออกนอกจากว่าลูกค้าร้องขอ
อืมอืมก็เหมือนเราเติมน้ำมัน
อ่า
ใช่
เราเราไม่ขอเราไม่รอด้วยเราไปเลยเพราะว่าเสียเวลา แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับการออกใบกำกับภาษีรูปแบบไหนบ้างคะที่เราทำแล้วเรามีปัญหามี
เออ
พูดได้นะคะ จะได้หาทางออกกันว่าเราจะต้องทำยังไง
เออเอาอันนี้ดีกว่านะผมว่าเออ
มีไหมคะ
เขียนขาดค่ะ เขียนไม่ครบ ไม่สมบูรณ์
เออ
เออ
ใช่เอออ่ะเดี๋ยวตรงตรงนี้ดิตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของการเขียนไม่สมบูรณ์เดี๋ยวมันเราเราเราจะเรียนกันในหัวข้อถัดไปเนาะ
อ่าโอเคแปลว่าครบเนี่ยมีสิทธิ์ครบอยู่แล้วแต่ไม่สมบูรณ์เนี่ยดิ
มีแม็กผิดบ้างไหมคะ เดี๋ยวเอาใบนี้ไปแม็กกับใบนั้น
มีครับ
ยกตัวอย่างเช่น ขายน้ำมันหนึ่งร้อยลิตรไปแม็กกับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบแบบห้าร้อยลิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ